ไม่รับครับ
อยากรับค่ะ
ไม่เข้ารับค่ะ
อยากรับครับ
รับก็ได้ไม่รับก็ได้ค่ะ
รับครับ
รับค่ะ ยังไม่รู้เลยค่ะ
ผมว่ามันเสียเวลาเสียเงิน เราก็ได้ปริญญาเหมือนกัน
มันก็เป็นรางวัลนะคะ ให้กับชีวิตเราคุ้มค่ากับที่เรามาเรียนค่ะ
วันรับปริญญาถ้าสมมติว่าเราเข้าพิธีอะค่ะ มันค่อนข้างใช้เวลาเยอะคือเกือบจะทั้งวันเลย ก็เลยตัดสินใจว่าคิดว่าน่าจะไม่เข้า
การรับปริญญาเป็นวันที่ประกาศให้ทุกคนได้รู้อย่างเป็นทางการค่ะว่าเราสำเร็จในชีวิตไปอีกขั้นหนึ่งแล้วนะ แล้วเชื่อเถอะค่ะว่าวันรับปริญญาเนี่ยเป็นวันที่พ่อกับแม่ของเราเนี่ยยิ้มกว้างมากที่สุดในชีวิตที่เคยเห็นเลยค่ะ
มันเป็นความรู้สึกที่ตื่นเต้นที่เราจะได้เห็นพระองค์ท่านเนี่ย ตัวจริงเสียงจริงอะไรเงี้ยแล้วก็ได้รับกับพระหัตถ์ของท่านจริง
ณ เวลานั้น มีความรู้สึกว่า เรื่องการรับปริญญาเนี่ยมันเป็นเรื่องไร้สาระมันไม่ได้เป็นตัวชี้วัด ว่า เราจะไม่มีงานไม่มีการทำปริญญาหนึ่งใบ ฉันสามารถไปหยิบเอาในเข่ง ที่ทางสถาบันการศึกษาของตัวเองตั้งไว้แล้วก็ไปรับมาได้ ไม่จำเป็นที่จะต้องเข้าร่วมใน พิธี พระราชทานปริญญาบัตรแต่เมื่อ วันนั้นมันเลยผ่านไป ตัวเองได้เดินทางกลับบ้าน แล้วก็ได้ไปเห็น ชุดผ้าไหมของแม่ จากแววตาและก็สีหน้าของแม่ที่ เราเห็นที่เราสัมผัสความรู้สึกของแม่ ถึงความต้องการที่อยากจะมาร่วมงานในวันรับปริญญาของเรา มันทำให้เรารู้สึกผิด จากวันนั้นเป็นต้นมาก็ ตั้งใจเอาไว้ค่ะ แล้วก็พูดกับแม่บอกว่าแม่ ไม่เป็นไรนะ ปริญญาตรี ไม่ได้รับ แต่ เดี๋ยวจะเรียนปริญญาโท แล้ว แม่รอใส่ชุดสวยที่จะไป ในงาน วันนั้นก็แล้วกัน แต่เมื่อถึง วันที่ ได้รับปริญญาโท แม่ก็ไม่สามารถ ที่จะมาร่วมแสดงความยินดีกับเราได้